อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ ขวานเสื่อมนะฮะ ในเมืองน้ำแข็งนะครับ และแถวๆใกล้ๆนกเน่านี่นะฮะหน้าผาของฝั่งนี้นะครับ อย่าไปฝั่งน้องน้ำนะ มันก็จะมีเจ้าโจรชั่ว ยืนท้าลมหนาว กาแฟก็ไม่มีชาก็ไม่มี ยืนให้เป็นไข้อยู่นั่นแหละ สงสัยแกจะเป็นโควิดนะ <laughs> งั้นเราจะมา โชว์กันเลยดีกว่า ไฟเอ๋ย ดาบเอ๋ย มอบพลังให้กับข้า นี่เป็นไงฮะ ไฟท่วม เพลิงอารักษ์ นี่ ไม่รู้จะทำทำไม <laughs> เพลิงอารักขานะ ไม่รู้จะทำทำไม สายฟ้ามังกรก็มี เปิดประลมก็มี ไฟเอ๋ยจงมอบพลังให้กับข้า เพิ่งเล่นนะก็ยังงงๆอยู่ ไม่รู้ไปเล่นเกมอะไรมา กดงงไปหมด เอาละเราจะย่องไปฆ่าเจ้าน้องคนนี้แล้ว เจ้าตัวนี้สามารถมาฆ่าได้เรื่อยๆเลยนะครับ เฮ้เด้อยู่นี่นะ อยู่ดีไม่ว่าดีแกจะต้องตาย <laughs> ข้านี่แหละ จอมขวานเสื่อม <laughs> รอบที่สองนะฮะ สวบ เริ่มก่อนได้เปรียบ <laughs> ฟันอีกทีก็แห้ว อย่า อุ้ยแย่ ไม่รู้ติดอะไร โอ้ย ตาย ฟันไม่หยุดเลยนะพี่ รอบที่สามนะฮะ เป็นไงเราโอ้ยแม่ย้อยมีงูด้วย แกเลี้ยงงูตั้งแต่เมื่อไหร่ ติดเสื่อมเต็มๆฮะ แม่เจ้า เสียใจ นายได้รับเลือดเราไปแล้ว เราปล่อยซกเล็กใส่นาย เดี๋ยวเราแก้เสื่อมสลายส่วนงงกดไม่เป็นฮะ ไปเล่นเกมอื่นมางง <laughs> เพิ่มปรับลมนะฮะ แก้เสื่อมนะครับ และนี่ก็คือขวานนะฮะ ขวานเสื่อมนะครับ เจ้าขวานเสื่อมอันนี้นะฮะ น้ำหนัก 20 กิโลนะครับ ความแข็งแกร่ง 30 ชำนาญ 10 นะฮะ แล้วก็เป็นขวานใหญ่ที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อต่อสู้ถูกความเสื่อมสลายสีแดงกลืนกลิ้น อาวุธของเหล่านักสู้ที่ถูกขับออกจากลานประลองนะฮะ ทักษะต่อสู้ก็คืออดทนนะครับ ความเสียหายจะได้รับน้อยลงว่างั้นนะฮะ ก็ถ้าว่างๆก็มาเก็บดูนะครับ รับรองว่า ไม่ค่อยได้ใช้ครับ <laughs> น้ำหนัก 20 กิโล <laughs> แล้วก็ถ้าเอาไปใช้ก็ไปฉาบกับเสื่อมด้วยแล้วกันนะ มันก็จะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ